ทุกคนครับ ผู้ชายทุกคนในทุกช่วงวัยของชีวิต จะตอบสนองอย่างรุนแรงเมื่อถูกสัมผัสในจุดที่ถูกต้อง สาม จุด และนี่ไม่ใช่การพูดเกินจริงเลยนะครับ เพราะร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ทำงานร่วมกัน ความปรารถนาของผู้ชายไม่ได้อยู่แค่ในระดับกายภาพเท่านั้น แต่ยังอยู่ในชั้นลึกของจิตใจด้วย และเมื่อคุณเรียนรู้ว่าจะสัมผัสอย่างไรและที่ไหน คุณไม่ได้แค่ปลุกความสุข แต่คุณกำลังเข้าถึงสิ่งที่เป็นสัญชาตญาณดั้งเดิม สิ่งที่ทำให้เขามองคุณเหมือนเป็นผู้หญิงคนเดียวในโลก สวัสดีครับทุกท่าน ผมหมอชลธิชา วรนันท์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ และความเป็นอยู่ที่ดีของคนวัยทอง มีประสบการณ์มากกว่า สิบห้า ปี ในการดูแลผู้หญิงและผู้ชาย ในช่วงเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน วัยหมดประจำเดือน และสุขภาพทางเพศ ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมค้นพบว่าความใกล้ชิดหลังอายุ ห้าสิบ ไม่เกี่ยวกับสมรรถภาพเลยครับ มันเกี่ยวกับการอยู่ด้วยกัน ความเชื่อมโยง และพลังงานที่แท้จริงของทั้งสองฝ่าย พลังงานที่ไม่ได้จางหายไปตามเวลา แต่กลับแข็งแกร่งขึ้นพร้อมกับวุฒิภาวะ ผู้หญิงหลายคนคิดว่าผู้ชายต้องการแค่สิ่งที่เห็นได้ชัด แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ จุดที่มีผลต่อเขามากที่สุด กลับเป็นจุดที่เขาคิดถึงน้อยที่สุด พวกมันเงียบ นุ่มนวล และลึกซึ้งทางอารมณ์ เป็นจุดที่ความรู้สึกพูดดังกว่าความปรารถนา วันนี้ผมจะบอกคุณว่าจุดทั้งสามนั้นคืออะไร และจะสัมผัสอย่างไรให้ทำลายกำแพง ปลุกความปรารถนา และจุดไฟ ความเชื่อมโยงทางอารมณ์ ระหว่างคุณทั้งสองอีกครั้ง และอยู่จนจบนะครับ เพราะจุดสุดท้ายที่ผมจะเปิดเผย ไม่ใช่ที่ที่คุณคิด แต่มันอาจเปลี่ยนวิธี ที่เขาตอบสนองต่อสัมผัสของคุณได้อย่างสิ้นเชิง ก่อนที่เราจะเริ่ม กดติดตามช่องและเปิดกระดิ่ง เพื่อรับเนื้อหาเกี่ยวกับความใกล้ชิดและสุขภาพหลัง ห้าสิบ นะครับ และเขียนบอกผมในคอมเมนต์ว่า หัวข้อนี้ใกล้ชิดกับคุณไหม ถ้าใช่ เขียนว่า หัวข้อดีมาก ถ้าไม่ใช่ ช่วยเขียนหัวข้อและคำถาม ที่คุณอยากให้ผมพูดถึงในวิดีโอถัดไปด้วยครับ ตอนนี้หลังจากที่คุณเข้าใจพลังของการสัมผัสที่ทำด้วยเจตนาแล้ว เรามาเริ่มกันที่จุดแรก จุดที่ผู้ชายทุกคนรู้สึกถึงบางสิ่งที่พิเศษ นั่นคือบริเวณท้ายทอยครับ จุดนี้เป็นสัญลักษณ์ของทั้งความแข็งแกร่งและความเปราะบาง หลายคนไม่รู้ แต่นี่คือหนึ่งในบริเวณที่ไวต่อ ความรู้สึกและเชื่อมโยงทางอารมณ์มากที่สุดบนร่างกายผู้ชาย นี่คือที่ที่ร่างกายของเขาได้ยิน ก่อนที่จิตใจจะเข้าใจ การสัมผัสบริเวณนี้ไม่ใช่แค่ทางกายภาพ มันเกือบจะเป็นทางจิตวิทยาเลยครับ เมื่อคุณค่อยๆเลื่อนนิ้วจากโคนผมลงมาถึงท้ายทอย คุณกำลังส่งข้อความเงียบๆว่า คุณผ่อนคลายได้ คุณปลอดภัยกับฉัน และนี่คือสิ่งที่ทรงพลังมาก โดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่พยายามตลอดชีวิต ที่จะรักษาการควบคุม เข้มแข็ง ปกป้อง ตัดสินใจ ท่าทางง่ายๆ นี้เชิญให้เขาลดการ์ดลง เหมือนกับคุณพูดว่า คุณไม่ต้องเป็นผู้ปกป้องที่นี่ คุณแค่รู้สึกได้ ผมจำคนไข้คนหนึ่งได้ ผู้หญิงอายุราวห้าสิบกว่า เธอบอกผมว่าสามีของเธอดูห่างเหินมาหลายเดือน ผมบอกเธอว่าไม่ต้องพูดอะไร แค่เมื่อคุณอยู่ใกล้เขา สัมผัสท้ายทอยเขาเบาๆอย่ารีบ สัปดาห์ต่อมา เธอกลับมาพร้อมรอยยิ้ม คุณหมอคะ เขาหยุดสิ่งที่กำลังทำ มองตาฉัน แล้วดึงฉันเข้าใกล้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างตื่นขึ้นข้างในเขา นี่คือสิ่งที่การสัมผัสนี้ทำครับ มันไม่ใช่ความเข้มข้น มันคือความเบา มันไม่ใช่การบีบ แต่เป็นการให้ผิวรู้สึกถึงการมีอยู่ ความอบอุ่นจากมือของคุณสร้างปฏิกิริยาที่ไปตรงถึงระบบประสาทของเขา ไหลลงมาตามกระดูกสันหลัง และปลุกอารมณ์ที่หลับอยู่ และถ้าคุณต้องการเสริมความเชื่อมโยง ให้เข้าใกล้ใบหน้าของคุณ ให้ลมหายใจของคุณสัมผัสผิวของเขาเบาๆ ในขณะที่มือของคุณลูบท้ายทอย การผสมผสานระหว่างสัมผัส ความอบอุ่น และการมีอยู่นี้ สร้างความทรงจำที่ร่างกายของเขาจะไม่มีวันลืม เพราะเมื่อคุณเรียนรู้ที่จะสัมผัสที่นั่น เขาไม่ได้แค่รู้สึก เขาจดจำคุณ และเมื่อความทรงจำแบบนี้เกิดขึ้น คุณก็เปิดทางไปสู่จุดถัดไป จุดที่ใกล้ชิดยิ่งกว่า ที่ซึ่งการสัมผัสหยุดเป็นแค่ทางกายภาพ และกลายเป็นทางอารมณ์ หลังจากที่คุณสร้างความไว้วางใจด้วยการสัมผัสท้ายทอยแล้ว เราไปต่อที่จุดที่สอง ด้านในของข้อมือครับ นี่คือหนึ่งในจุดที่ละเอียดอ่อนที่สุด และในขณะเดียวกันก็ถูกลืมมากที่สุดบนร่างกายผู้ชาย ที่นี่คือที่ที่หัวใจเปิดออก ด้านในของข้อมือเก็บพลังงานที่ละเอียดอ่อน เชื่อมโยงโดยตรงกับจังหวะการเต้นของหัวใจ เมื่อคุณสัมผัสบริเวณนี้เบาๆ มันเหมือนคุณพูดโดยไม่ใช่คำว่า ฉันรู้สึกถึงคุณ ฉันอยู่ที่นี่กับคุณ ทางชีววิทยา โซนนี้อุดมไปด้วยปลายประสาท และมีความเข้มข้นของการไหลเวียนเลือดสูง นี่คือที่ที่ชีพจรเต้นใกล้ผิวหนังที่สุด เป็นเครื่องเตือนความจำตลอดเวลาว่าเขามีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน และเชื่อมต่อกับช่วงเวลา ผู้ชายไม่ค่อยได้รับการสัมผัสแบบนี้ นุ่มนวล ตั้งใจ และไม่เกี่ยวกับเรื่องเพศโดยตรง การมีปฏิสัมพันธ์ทางกายภาพส่วนใหญ่ที่พวกเขามีนั้นรวดเร็ว จับมือ ตบหลัง กอดสั้นๆ ดังนั้นเมื่อคุณสัมผัสข้อมือของผู้ชายช้าๆ และตั้งใจฟัง เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง นี่คือความใกล้ชิดโดยไม่มีข้อเรียกร้อง ความปรารถนา โดยไม่มีแรงกดดัน ลองทำแบบนี้ดูครับ เมื่อคุณคุยกับเขา ตอนกินข้าวเย็นหรือตอนดื่มกาแฟ สัมผัสด้านในของข้อมือเขาเบาๆ ไม่ต้องจับ ไม่ต้องบีบ แค่ปล่อยให้นิ้วของคุณลูบไปเบาๆ สังเกตว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างไร บางทีเขาหายใจลึกขึ้น บางทีเขาแค่มองคุณนานขึ้น นั่นคือ ร่างกายของเขาตอบสนองก่อนที่จะรู้ตัว การสัมผัสนี้สร้างกระแสพลังงานเล็กๆ ระหว่างคุณทั้งสอง มันเกือบจะเหมือนการซิงโครไนซ์จังหวะสองจังหวะ หัวใจของเขาและการมีอยู่ของคุณ นี่คือท่าทางที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ไม่มีคำพูด แค่การสื่อสารเงียบๆ ที่บอกว่า ฉันเห็นคุณ คุณปลอดภัยกับฉัน และสิ่งที่สวยงามที่สุดคือ เมื่อมีการเชื่อมต่อแบบนี้เกิดขึ้น ความปรารถนาเติบโตจากข้างในออกมา เขาเริ่มเชื่อมโยงสัมผัสของคุณกับความสงบ ความอ่อนโยน ความรู้สึกว่าเข้าใจ ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในผู้ชายส่วนใหญ่ และเมื่อพลังงานนี้ถูกสร้างขึ้น ร่างกายของเขาก็พร้อมสำหรับสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะจุดถัดไป จุดที่ สาม คือที่ที่ความปรารถนาผสมกับความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง การสัมผัสที่รวมความปลอดภัย ความดึงดูด และความไว้วางใจเข้าด้วยกัน บริเวณหลังส่วนล่างครับ นี่คือที่ที่ทุกสิ่งที่คุณสร้างมาเริ่มเชื่อมต่อกัน นี่คือช่วงเวลาที่ความไว้วางใจ ความปลอดภัย และความปรารถนามาพบกัน ผู้หญิงไม่กี่คนเข้าใจว่าการสัมผัสนี้ทรงพลังแค่ไหน เมื่อคุณสัมผัสหลังส่วนล่างของผู้ชาย คุณกำลังเปิดใช้งานสัญชาตญาณดั้งเดิมของการปกป้อง และการเป็นของกันและกัน มันเหมือนร่างกายของเขา เข้าใจโดยไม่ใช้คำว่า มีการแลกเปลี่ยนลึกซึ้งเกิดขึ้นที่นี่ เขาสามารถผ่อนคลายและรู้สึกว่าตัวเองถูกต้องการได้ในเวลาเดียวกัน ผมจำคนไข้อีกคนได้ อายุราว หกสิบ ปี เธอบอกผมว่าสามีไม่ได้แสดงความรักมานานแล้ว ผมขอให้เธอทำท่าทางง่ายๆ เมื่อเธออยู่ใกล้เขา วางมือบนหลังส่วนล่าง ไม่ต้องพูดอะไร แค่สัมผัสในการนัดพบครั้งต่อไป เธอกลับมาอย่างตื่นเต้น คุณหมอคะ เขาหยุด มองฉัน ยิ้ม แล้วดึงฉันเข้าใกล้ มันเหมือนเขาจำเราได้อีกครั้ง และนี่คือสิ่งที่การสัมผัสนี้ทำครับ มันปลุกความทรงจำและความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำหนักของปีและความรับผิดชอบ หลังส่วนล่างเป็นบริเวณที่เต็มไปด้วยปลายประสาทที่เชื่อมต่อกับกระดูกสันหลังและสะโพก โซนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและความแข็งแรง แต่นอกเหนือจากกายวิภาคยังมีสัญลักษณ์ด้วย นี่คือที่ที่ความเป็นผู้นำและความไว้วางใจมาพบกัน เมื่อคุณวางมือที่นั่น แม้เบาๆ คุณกำลังพูดโดยไม่ใช้คำว่า ฉันไว้วางใจคุณ และฉันอยากให้คุณไว้วางใจฉันด้วย นี่คือท่าทางที่ผสมความอ่อนโยนกับการมีอยู่ มันทำให้เขารู้สึกอย่างราก และในขณะเดียวกันก็ถูกต้องการ ในที่สาธารณะ การสัมผัสนี้ สื่อสารความใกล้ชิดอย่างเจียมตัว เป็นวิธีเงียบๆ ที่จะบอกว่า เราอยู่ด้วยกัน ที่บ้าน มันกลายเป็นคำเชิญ ความอบอุ่นจากมือของคุณ การลูบไล้ของนิ้ว การสัมผัสที่หนักแน่นแต่สงบ ทั้งหมดนี้ส่งข้อความที่ทรงพลัง คุณคือท่าเรือที่ปลอดภัยของฉัน แต่ก็เป็นความปรารถนาของฉันด้วย ร่างกายของเขาตอบสนอง เกือบจะโดยสัญชาตญาณ ร่างกายตั้งตรงขึ้น เขาเข้าใกล้ การหายใจเปลี่ยนไป นี่ไม่ใช่การควบคุม นี่คือการเชื่อมต่อ และนี่คือเหตุผลที่การสัมผัสนี้ยังคงอยู่ในความทรงจำ เพราะที่นั่นในบริเวณที่เรียบง่ายและถูกลืมนี้ ผู้ชายรู้สึกว่าตัวเองถูกมองเห็น ยอมรับ และต้องการ และเมื่อคุณรู้สึกถึงผลของท่าทางนี้ คุณจะเข้าใจว่ายังมีจุดอื่น ๆ ที่น่าทึ่งกว่า สามารถเปลี่ยนความชื่นชมเป็นความปรารถนาบริสุทธิ์ มันเป็นจุดที่ละเอียดอ่อน เข้มข้น และไม่คาดคิดอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้เรามาพูดถึงจุดเสริมที่คุณสามารถสำรวจได้ เมื่อต้องการสร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ครับ การสัมผัสเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความปรารถนา แต่ยังเกี่ยวกับการมีอยู่ ความชื่นชม และการเชื่อมต่อทางอารมณ์ พวกมันเสริม สาม จุดแรก และเปลี่ยนช่วงเวลาธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งที่จดจำได้ จุดที่ สี่ คือแนวกราม กรามเป็นหนึ่งในบริเวณที่แสดงออกมากที่สุดบนใบหน้าผู้ชาย เมื่อคุณค่อยๆ ลูบนิ้วไปตามแนวกรามเบาๆ คุณกำลังแสดงความเคารพและความปรารถนาพร้อมกัน นี่ไม่ใช่สัมผัสของการครอบครอง นี่คือสัมผัสของการยอมรับ เหมือนคุณพูดว่า ฉันเห็นความแข็งแกร่งของคุณ แต่ฉันก็เห็นผู้ชายที่อยู่เบื้องหลังด้วย ผู้ชายที่ถูกกำหนดตลอดชีวิตโดยความแข็งแกร่ง ไม่ค่อยได้รับสัมผัสที่ทำให้พวกเขารู้สึกถูกมองเห็น การสัมผัสนี้ปลุกความรู้สึกนั้นพอดี ความรู้สึกว่าถูกจดจำไม่ใช่แค่ถูกต้องการ จุดที่ ห้า ริมฝีปากล่าง ซึ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างการควบคุมและความไว้วางใจ เมื่อคุณลากนิ้วไปตามรูปร่างของริมฝีปากด้วยปลายนิ้ว โดยไม่จูบทันที คุณสร้างความตึงเครียดที่น่าทึ่ง นี่คือช่องว่างระหว่าง ยังไม่ และอาจจะตอนนี้ ช่วงเวลาสั้นๆ ของการรอคอยนี้ทำให้ร่างกายของเขาตอบสนองด้วยความคาดหวังและความอยากรู้ นี่คือประเภทของสัมผัสที่ไม่เรียกร้อง แค่เชิญ และด้วยเหตุนี้จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะลืม จุดที่ หก ผมเรียกมันว่าระยะห่างระหว่างคำพูด เพราะบางครั้งการสัมผัสไม่ได้อยู่ในมือ แต่อยู่ในการมีอยู่ มันอยู่ในความเงียบ ในสายตา ในการหยุดก่อนที่จะพูด เมื่อคุณมองเขาอย่างตั้งใจ โดยไม่จำเป็นต้องเติมความว่างเปล่าด้วยคำพูด เขารู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่แตกต่าง เหมือนร่างกายของเขาเข้าใจว่า ที่นี่ ฉันสามารถเป็นตัวเองได้ ความสงบนี้หายากและดึงดูดอย่างลึกซึ้ง และสุดท้าย จุดที่ เจ็ด การรวมกันของทุกสัมผัส ทุกท่าทาง ทุกสายตา และทุกความเงียบระหว่างคุณ ทั้งสองสร้างเป็นภาษา และเมื่อภาษานี้ถูกเชี่ยวชาญ ความปรารถนากลายเป็นสิ่งที่ยั่งยืนกว่า เป็นการเชื่อมต่อที่แท้จริง ความลับไม่ได้อยู่ที่การทำมากขึ้น แต่อยู่ที่การทำด้วยเจตนา เพราะร่างกายตอบสนองต่อสิ่งที่จริงใจ และหัวใจจดจำสิ่งที่เป็นความจริง สัมผัสเสริมเหล่านี้ไม่ได้แทนที่ สาม จุดแรก พวกมันขยายสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นแล้ว พวกมันเหมือนกุญแจเล็กๆ ที่รักษาความใกล้ชิดให้มีชีวิต แม้หลังจากอยู่ด้วยกันหลายปี และเมื่อใช้ด้วยความสงบ ความเคารพ และการมีอยู่ มันกลายเป็นความแตกต่างระหว่างความสัมพันธ์ธรรมดาและการเชื่อมต่อที่ไม่มีวันลืม ทีนี้ผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่คนไข้หลายคนถามผมบ่อยครับ หลายคนถามว่า แล้วถ้าอายุมากแล้วล่ะคะ ยังใช้ได้อยู่ไหม คำตอบคือ ใช่ครับ อายุไม่ใช่อุปสรรคเลย จริงๆ แล้ว ยิ่งอายุมากขึ้น การสัมผัสเหล่านี้ยิ่งทรงพลังขึ้น เพราะมันไม่เกี่ยวกับพลังงานทางกาย แต่เกี่ยวกับความลึกซึ้งทางอารมณ์ ผมมีคนไข้อายุ เจ็ดสิบ กว่าที่บอกว่า หลังจากลองทำตามที่ผมแนะนำ ความสัมพันธ์กับสามีดีขึ้นอย่างน่าทึ่ง เธอบอกว่า คุณหมอคะ เราแต่งงานกันมา สี่สิบ ปี แต่เพิ่งรู้สึกใกล้ชิดกันจริงๆ ตอนนี้นี่คือพลังของการสัมผัสที่ถูกต้องครับ อีกคำถามที่ผมได้รับบ่อยคือ ทำไมไม่แสดงให้ดูว่าต้องทำยังไง ผมเข้าใจครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ การสัมผัสเหล่านี้ไม่มีวิธีที่ ถูกต้อง ตายตัว มันขึ้นอยู่กับคุณ และคู่ของคุณ ความเบา หรือหนัก เร็ว หรือช้า ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตอบสนองของเขา สิ่งที่สำคัญคือ เจตนา และการมีอยู่ของคุณไม่ใช่เทคนิค และบางคนบอกว่ามีคำพูดเยอะเกินไป ผมขอโทษด้วยนะครับถ้ายาวไป แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจจริงๆ ว่าทำไมการสัมผัสเหล่านี้ถึงได้ผล ไม่ใช่แค่บอกว่าต้องสัมผัสตรงไหน เพราะถ้าคุณเข้าใจทำไมคุณจะสามารถประยุกต์ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่แค่ทำตามสูตร ในท้ายที่สุดทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่าคุณสัมผัสอย่างไร และสิ่งที่ท่าทางเหล่านั้นสื่อสาร ทุกการสัมผัสที่เราพูดถึงที่นี่ ตั้งแต่ท้ายทอยถึงข้อมือ จากหลังถึงแนวกราม ล้วนพกข้อความเงียบ ที่ร่างกายเข้าใจเร็วกว่าคำพูด เมื่อการสัมผัสเป็นของจริง มันไม่ได้แค่ปลุกความปรารถนา มันสร้างความไว้วางใจ ความปลอดภัย และความใกล้ชิด เพราะผู้ชายรู้สึกไม่ใช่แค่ด้วยผิวหนัง เขารู้สึกด้วยหัวใจ จิตใจ และประสาทสัมผัสที่อยู่เบื้องหลังทุกท่าทาง และเมื่อคุณสัมผัสด้วยการมีอยู่ เขาไม่ได้แค่ยอมจำนน เขาเชื่อมต่อ นี่คือวิธีรักษาเปลวไฟให้ลุกไหม้อย่างสม่ำเสมอ แม้หลังจากหลายปีของความเงียบ และการเปลี่ยนแปลง จำไว้นะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของการล่อลวง แต่เป็นเรื่องของการทำให้รู้สึก นี่ไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่เป็นเรื่องของเจตนา การสัมผัสที่ถูกต้องในช่วงเวลาที่ถูกต้อง สามารถฟื้นคืนความรัก ซ่อมแซมการเชื่อมต่อ และทำให้เขามองคุณอีกครั้ง เหมือนเมื่อก่อน หรืออาจจะมากกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำ ถ้าเนื้อหานี้มีความหมายสำหรับคุณ ช่วยแชร์วิดีโอนี้กับผู้หญิงคนอื่นๆด้วยนะครับ บางทีสำหรับใครบางคน มันอาจจำเป็นต้องเข้าใจว่า ความรักและความปรารถนาไม่ได้หายไปตามเวลา พวกมันแค่รอที่จะถูกปลุกอีกครั้ง และบอกผมในคอมเมนต์นะครับ คุณเคยลองสัมผัสเหล่านี้แล้วหรือยัง ทิ้งประสบการณ์ของคุณไว้ข้างล่างเลย ผมอ่านทุกอันด้วยความรักมากๆ และใครจะรู้วิดีโอถัดไปอาจจะเกิดจากเรื่องราวของคุณก็ได้ครับ